วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ้ะ เมื่อนี้ก็มาอัปเดตงานบุญสังฆทานเพลอีกจ้าหลังจากที่ห่างหายไปหลายวันเนาะจ้ะเนาะ อืม มื้อนี้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้เป็น วัด บ้านทุ่งสว่างจ้ะเป็นวัดบ้านทุ่งสว่างจ้ะ
ท่านชนะ นะครับ
นี่กำลังเข้ามาประตูโค้งเนาะจ้ะเนาะ อีกบ่หลายวันก็จะหมดงานบุญสังฆทานเพลแล้วจ้ะ
วิทยามุกดี
อีก
นะครับสมาชิกสภา
สี่วันห้าวันจ้ะก็จะหมดแล้วก็จะออกพรรษาแล้วเนาะจ้ะก็จะหมดงานบุญสังฆทานเพลแล้ว
ส่วนเป็นน้ำดื่ม
ยายติ๋งก็จะ เอามาอัปเดตให้เบิ่ง
นะครับ
ใกล้จะสุดท้ายแล้วจ้ะยังอีกบ่กี่งาน
เฮ้าสิบแพ็คนะครับ
มื้อนี้ก็มาร่วมกันหลายจ้ะ
ท่านหลายบาท
มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกมาติดต่อกันประมาณ
ก็มาหอด
อาทิตย์กว่าๆแล้วจ้ะ
ผู้เขาเงิน
แต่ว่าก็ยัง
นี่โรงทานที่เป็น
ผู้คนก็ยังมาทำบุญกันหลายเนาะจ้ะทางก็จะ
เออทั้ง
ยากยากแน่ลำบากแน่เนาะจ้ะเนาะก็จะลำบาก
นะครับโรงทานตำบลหัวหน้าเฮ้าเหลืออยู่สี่บ้านครับแม่แถว
กำลังมาหลายเนาะจ้ะหน้าช่วงนี้ก็
ไปกินข้าวเพ่
สามโมง
เป็นสี
กว่าๆจะเข้าสี่โมงเนาะจ้ะสี่โมงกว่าๆเพิ่นก็จะทำพิธี
วันที่ยี่สิบเจ็ดโล
กำลังทยอยทยอยมา
กลับมาหาพยาบาล พิธีกรอเน่นะครับมาหาปริเพชรพุทธโก
อาจ้าขามาเด้อจ้าเด้อขามามาและกลับไปพุ่นเด้อจ้าลงครัวพุ่นเด้อจ้าเด้อ
ด้านหลังผมนี่ของแท้
ไปลงครัวไปลงครัวจ้า
ใครจะกินกาแฟ
เอาอาหารไปรวมกันเนาะจ้าเนาะ
เด้อ
เอาอาหารไปรวมกันก่อน
นะครับ
แล้วก็เข้าไปนั่งในศาลาเด้อจ้าเด้อเพราะว่าย่านฝนตกห้ำจ้า
ก็สอแถลง
ย่านฝนตกเพราะว่ามันมืดฟ้ามามืดฟ้ามัวดินมาแล้วจ้า ช่วงนี้ฝนก็จะตกดี ดีช่วงนี้เขาก็ ออกร่วงแล้วตั้งท้องออกร่วงกันสนั่นแล้วแต่ว่า
ท่านเนาะ
ฝนมาตกดีช่วงนี้เนาะจ้ะเนาะ
พี่น้องมาโอโปโมทนาท่านบุญน้ำกันครับทางกองอำนวยการนะครับ
เดี๋ยวก็จะหมดงานออกพรรษาแล้วก็จะเป็น
ที่ ในส่วนของคณะกรรมการเพิ่น
ต่อไปเขาหน้าปลาแล้วก็จะเป็นงานปฏิบัติกรรมนี่คือพี่น้อง
นะครับในส่วนของ ขอบคุณท่านสจรักเทวา
กำลังหลายจ้ะกำลังหลายนี่นี่มุมนี่ก็จะ อังอ๋อกันแน่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเพิ่นจะมีโรงทานอยู่แถวนี้จ้ะนี่จะมีข้าวต้มขนมน้ำหวานจ้ะ
นะครับ
ไป
ไปแล้วท่านสจสิเดินทางไป
แจกให้พี่ให้น้อง กินเนาะจ้ะเนาะให้ลูกให้หลาน จ้ะก็จะเข้ามาเอาเพิ่นจะแจกน้ำเนาะจ้ะเนาะมุมนี่เนาะ
สำหรับ
มุมนี่เป็นน้ำหวานเนาะจ้ะเด้อมุมนี่เป็นน้ำหวาน ไผก็หายหิวน้ำคอแห้งก็มา
อุมาพรบุญวงศ์
รับ บริการได้เด้อจ้ะเด้อ
นางบุญยังเทียมหอมนะครับ บาท
จ้ะมามาจ้ะมา
บ้าน
นี่คือศาลาศาลาวัดเพิ่นจ้ะศาลาวัดเนาะ
บ้านสนม ใจนะครับหนึ่งพันสองร้อยหกสิบบาทครับ บ้านป้าหุ่นบุญ
ก็จะสว ยงามกว้างขวางบ่ทันเต็มเด้อจ้ะเด้อในศาลาบ่ทันเต็มเด้
หกร้อยสี่สิบบาทครับ บ้านเทียนศรีวลีนะครับผมหนึ่งพันบาทอย่าบัง
อ เข้ามาเข้ามานั่งได้เด้อจ้ะเด้
บ้านแดนดอนแสนพันนะครับแปดร้อยบาทครับ
อ เพิ่นจัดไว้เป็นแถวนั่งเป็นแถวเด้อจ้ะข้องกลาง
บ้านโน่นพัฒนาอำเภอละกานะครับแปดร้อยบาท
ข้องกลางนี่ก็จะจงไว้ป๋าไว้เด้อจ้ะเด้อข้องกลางเพราะว่า
บ้านพัฒนาหนึ่งพันสองร้อยบาทครับขออภัยนะครับ
เพราะว่าเทื่อพี่น้องเฮาอันเจ้าภาพเพิ่นจะเข้ามาแจก
วัดกลางชัยภูมิยารามนะครับแปดร้อยบาทนะครับ วัดทุ่งสว่างนะครับหกร้อยบาทนะครับพัฒนาสาธุบ้านภูข้ามสี่ร้อยบาทนะครับ
ของของฝากเนาะจ้ะเพิ่นจะมีของฝากข้าวต้มขนมน้ำหวานเนาะจ้ะ เพิ่นจะได้ย่างสะดวกสบายแน่เนาะจ้ะเนาะจะได้กันทุกคน ต้อง ที่ปาทางกลางไว้เด้อจ้ะทางกลางทิมระยะทางไว้
บ้านโคกอง ห้าร้อยบาทครับบ้านผู้เขาเงินห้าร้อยบาท
ให้นั่งเป็นแถวเด้อจ้ะเด้อ
ภูเขาเงินสามร้อยยี่สิบบาทครับ
จะได้กันทุกคนถ้าถ้านั่งเป็นแถวเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นจะมีให้มามุมนี่เดี๋ยวพามาส้มมุมนี่จ้ะจะเป็นส้มตำเด้อจ้ะ แม่ค้าเก่านะนี่นะ แม่ค้าส้มตำโดยเฉพาะเด้อจ้ะนี่แซ่บคักเด้อนี่ แซ่บกินแล้วจะติดใจจ้ะ ส้มตำเจ้านี่นะ เอามารถปิกอัพหนึ่งเมื่อนี่ เบิ่งลีลาเพิ่น เบิ่งแต่ลีลาก็แซ่บแล้วจ้ะอืมนี่ แม่ค้าเก่านะ
ไม่เห็นหน้า
จะตำเป็นโรงทาน ไผอยากได้มาเอาเด้อจ้ะเพิ่นจะให้แบบ จุใจเลยอยากได้ซ้ำใดเอาไปเลยอืมบริการแบบ ให้ถึงใจพี่น้องเลย อยากได้หลายเอาหลายจ้ะ คือเพิ่นบ่แพงนี่คือตำปูปลาร้าจ้ะ ส้มตำปูปลาร้ามึงจ้ะน่ากินบ่ ป๊าดพี่น้องเอ้ยนี่ตำอีสานบ้านเฮาอาหารหลักที่ขาดบ่ได้ งานไหนถ้าขาดส้มตำคืองานนั่น
จอดหาหมองพักนะครับมีคณะกรรมการเบิ่งไปแย่งให้นะครับทั้งผู้ซอย
บ่แม่นอีสานแท้เนาะจ้ะเนาะ จ้ะ มามุมนี่เดี๋ยวมาหามาส้มมุมนี่เนาะจ้ะเพิ่นจะจัดอาหารเด้อมุมนี่เด้อจัดอาหารไปต้อนรับแขกไปต้อนรับให้
หลายแน่
พระภิกษุสงฆ์เนาะจ้ะเนาะไปถวายพระภิกษุสงฆ์ จะจะมีมุมเนาะจ้ะเนาะมุมจัดอาหารเนาะจ้ะเนาะมุมมุมนี่เตรียมไว้ถ้าต้อนรับแขกเด้อจ้ะนี่มุมนี่ จ้ะเพิ่นเอาไว้ต้อนรับแขกที่มาร่วมในงานให้กินได้อิ่มหนำสำราญกันทั่วหน้าทั่วตาก่อนกลับบ้านเนาะจ้ะเนาะ พามาเบิ่งมุมนี่เพิ่นกำลังนึ่งข้าวเหนียวจ้ะนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆกินกันแซ่บๆพี่น้องนี่ จะ นึ่งฮ้อนๆเลยให้พี่น้องเฮาได้อันนี้ ได้กินกัน นี่ล่ะเพิ่นว่าไปบ้าน เพิ่นกิน ข้าวมาบ้านเฮากินข้าวไปบ้านเพิ่นกินปลาเออช่วงนี้ก็ปลาลงลีหลายเด้พี่น้องเออช่วงนี้ปลาลงลีหลายหลายไปบ้านใดก็ จะพ้อแต่ปลาเด้อพี่น้องช่วงนี้ไปบ้านใดก็จะมีแต่ปลาเลยเพราะว่าปลาหลายนะปลาลงลีหลายพี่น้องอืม จะใส่กระติบกระติบข้าวเนาะพี่น้องใส่กระติบข้าวแล้วเอาไป ย้ายไปย้ายย้ายตั้งไว้เนาะพี่น้องเนาะ